สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ ITBetas นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปสรุป Windows 11 Insider Preview Build 25151 นะครับ Build นี้นะครับก็เป็น Build ที่จะมีแต่ Bug Fix นะครับ ไม่ได้มีอะไรใหม่เพิ่มเติมเข้ามานะครับเอาล่ะเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าใน Build นี้เนี่ยมีการแก้ไขบั๊กอะไรไปบ้างนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือในส่วนของ File Explorer นะครับ File Explorer เนี่ยก็มีการแก้ไขตัวของปัญหา Scaling นะครับ ที่ทำให้ตัว Tabs นะครับดูใหญ่ผิดปกตินะครับ แล้วก็เมื่อเราไปคลิกขวาที่แท็บนะครับ แล้วก็ไปคลิกขวาที่อื่นเนี่ย ก็จะทำการปิด context menu ไปนั่นเองนะครับ แล้วก็ในเรื่องอื่นๆนะครับ มีการแก้ไขปัญหาบางอย่างใน Build 25145 นะครับ ที่ทำให้ไม่สามารถ shutdown ด้วย Start Menu ได้ หรือเกิดการ Reboot แทนสำหรับ Windows Insider บางท่าน หากยังคงเกิดปัญหานี้อยู่ในอัปเดตล่าสุดกรุณาแจ้งใน Feedback Hub นะครับ ต่อไปมีการแก้ไขบั๊กนะครับที่ทำให้ Windows Security App ค้างนะครับ ต่อไปนะครับมีการอัปเดตตัวของ Exclusions Page นะครับในตัวของ Windows Security App นะครับ โดยการแสดงตำแหน่งไฟล์เนี่ยจะสามารถแสดงได้เต็มพื้นที่มากขึ้นนะครับ โดยไม่มีการตัดทอนหากมีพื้นที่เหลือนั่นเองนะครับ มีการแก้ไขปัญหานะครับที่ทำให้ crash ระหว่างที่กำลังพยายามลบพอร์ตใน print UI /s นะครับ แล้วก็มีการแก้ไขปัญหานะครับที่ทำให้ตัวของการ print ไม่สามารถทำได้จาก Universal Windows Platform App สำหรับ Windows Insider บางท่านใน 2 build ล่าสุดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสรุป Windows 11 Insider Preview Build 25151 นะครับ ถ้าใครมีข้อมูลอะไรอยากเพิ่มเติมอยากแก้ไขอยากสอบถามอะไรพวกเราหรืออยากพูดคุยอะไรกับพวกเรานะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไปที่ช่องคอมเมนต์ของคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกด subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ พบกับ ITBetas ได้ใหม่นะครับในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ